ข่อยสิไปหารถพาไปหาหมออีหลีล่ะ คันสิเป็นแนวนี้
โอ้ย สิพาไปเฮ็ดหยังล่ะ
ก็สิโพดสิโพดดอก เกิบดีๆ มีบ่ใส่ ไปใส่อีหยังล่ะแบบจังซี่นะ
จักล่ะ โอ้ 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 เบิ่ง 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 ข่อยสิไปฮอดไส โอ้ บ่แม่นหั่น เบิ่ง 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 เดี๋ยวเบิ่งคนก่อน ย้านบ่มีผู้ใดเบิ่งลักษณะย่าง โอ้ อุ้ย โอ้ ย่างดีอยู่ตั๊วล่ะ บ่ฮู้ฮอดไสแล้ว คันจังซี่ คันสิไปหากินหาอยากแล่นหนีหม่องหั้นหม่องนี้ ไปบ่หม่อมแท้ เกิบอีหยังล่ะทรงนี้แหม โอ้ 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 จัก โอ้ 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 อุ๊ย โอ้ย
แม่นหยังล่ะ แม่นหยังล่ะ ผู้ใดล่ะ เอ้า ผู้ใดล่ะ มึงอืออาอาอยู่ทางหลังบาดนี่
โอ้ย โอ้ย
เป็นหยังล่ะ ไผล่ะ โอ้ย บ่หันเห็นหน้า เห็นแต่ใส่เกิบบักใหญ่หนึ่ง ผู้ใดล่ะ
โอ้ โอ้ โอ้
ข้ากบน้ำเกิบแล้วอยู่ผู้ใดล่ะนั่น
โอ้ โอ้ โอ้
แม่นไผล่ะ
พี่บ้ามาแต่ทางไหนล่ะบัดนี้
เออ แม่นแฮงบ่ถือเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ย ก็มันเป็นจังซี่ล่ะ จังได้เฮ็ด นี่ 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 นี่
โอ้ย ไผล่ะพาเจ้าเฮ็ดล่ะ
จักล่ะ จักไผพาเฮ็ดแล้ว มันสุบอยู่จังซี่ก็เฮ็ดนั่นตั๊ว โอ้ย
ผู้ใดล่ะ
มันแฮง
จังให้เฮ็ดเกิบให้เจ้าใส่แนวนี่บาด
จังว่านั่นติละ ไผล่ะจังให้เอาแท้
เจ้าก็ใส่นำเขาได้เนาะ
โอ้ จังได๋จะให้ มันจะมาเฮ็ดทุกข์เฮ็ดยากแท้
โอ้ย เจ้านี่เนาะ เลขก็บ่ถืกก็มาเฮ็ดเป็นละมาล่ำมาลอยแท้เนาะ ข่อยสิไปหารถพาไปหาหมออีหลีล่ะ คันสิเป็นแนวนี้
โอ้ย สิพาไปเฮ็ดหยังล่ะ
ก็สิโพดสิโพดดอก เกิบดีๆ มีบ่ใส่ ไปใส่อีหยังล่ะแบบจังซี่นะ
จักล่ะ
ละมึงเงิดผู้เฒ่าแท้เนาะบาดนี้
เห็นเขาเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดนำเนาะ
อุ้ย อันแนวเขาบ่อันนี้ก็อยากเฮ็ดนำเขาเบิ่งเนี่ย ย่างมันย่างได้อยู่บ่ล่ะ
เอาก็ย่างอยู่นี่เด้ นี่ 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 นี่
โอ้ย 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 มันสิได้
นี่ นี่
มันสิได้พาไปหาอันหมอก่อน สิได้อันนี้ได้นี่
นี่ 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 เห็นอยู่บ่น่ะ
อย่ามาเงือดแท้บัดนี้
มึงเฮ็ดได้คือกูอยู่บ่แม่ มึงจึงสิมาเงือด
โอ้ย ข่อยบ่เฮ็ดดอกแนวนี้ ข่อยบ่เฮ็ดดอก โอ้ย สิไปเฮ็ดทางใดก็ไปแล้วเด้อ คันสิเป็นแนวนี้เด้อ
เฮ็ดได้อยู่บ่ นี่ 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 เฮ็ดได้อยู่บ่นี่ โอ้ย
เดี๋ยวก่อนสิไปเอิ้นรถอันพยาบาลมาเอาเจ้าเด้อ เบิ่งแน่หอบขึ้นแล้วนั่น โอ้ย ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าอีหลีอีหลอเนาะ เห็นเขาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเขาเหมิดเอาโลด
อุ้ย คือโง่บ่ มึงว่าคือโง่บ่ นี่ นี่ นี่
บ่ยั่ง บ่ยั่งของเขานั่น บ่ยั่งแล้วนะ นั่น ว้าย กูไปต่อเอาอันรถตำรวจ โอ้ รถตำรวจเพิ่นว่า รถพยาบาลมาเอาอีแม่ก็น่าหอบมันขึ้นแล้ว ใช่เนาะ ก็ไปหานี่นางมาเอารถพยาบาลมาเอาเพิ่นก่อนบาดนี้
เอาไปปัวเนี่ย
โอ้ย ตาย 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 เลขกะแฮงแต่บ่ถืกกะแฮงมาใส่เกิบจังซี่ บ่ยังเป็นคน โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย มันเพ ใส่จนเพของเขาแล้วบัดนี้ โอ้ย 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 เอาถิ่มก่อน เขาสิมาด่ากู หอบ